หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เดิมนามว่า มั่นแก่นแก้ว เกิดวันพฤหัสบดี เดือนยี่ ปีมะแม ตรงกับวันที่ 20 มกราคม พ.ศ. 2413 ในหนังสือสุทธิ คือเอกสารที่แสดงความบริสุทธิ์ของภิกษุสามเณรว่า เป็นภิกษุสามเณรที่ถูกต้องตามพระวินัย ระบุว่า ชาตะปีมะแม วันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2413 ณ บ้านเลขที่ 1 บ้านคำบง หมู่ที่ 8 ตำบลสงยาง อำเภอโขงเจียม ปัจจุบันคืออำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อ คำด้วง มารดาชื่อ จัน มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน 9 คน เมื่ออายุ 15 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดบ้านคำบง ปัจจุบันคือวัดศรีบุญเรือง บรรพชาได้เพียง2 ปี ได้ลาสิกขาตามคำร้องขอของบิดา เมื่อครั้งหลวงปู่เสา กันตสีโล ได้ธุดงค์มาบ้านคำบง ได้มีโอกาสอุปถาก จึงเกิดศรัทธาปสาทวัดปฏิบัติ และถวายตัวเป็นศิษย์ท่าน จนอายุได้ 23 ปี จึงได้ขออนุญาตมารดาไปอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ณ วัดศรีทอง ปัจจุบันคือวัดศรีอุบลรัตนาราม เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2436 ได้รับฉายาว่า ภูริทัตโต แปลว่า ผู้ให้ปัญญา เมื่ออุปสมบทแล้วได้มาศึกษาอยู่ในสำนักวิปัสสนาหลวงปู่เสา กันตสีโล ที่วัดเลียบ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในพ.ศ. 2440 ได้ติดตามหลวงปู่เสา กันตสีโล ออกธุดงค์ไปปฏิบัติธรรมที่ภูหล่น อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้บำเพ็ญภาวนาเป็นระยะเวลาหลายปี ซึ่งทานที่แห่งนี้ถือเป็นปฐมสมถวิปัสสนากรรมฐานของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ต่อมาพ.ศ. 2463 หลวงปู่เสา กันตสีโล หลวงปู่หนู ทิตะปัญโย และหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้ธุดงค์วิเวกไปจำพรรษาณพระธาตุพนม ภายหลังท่านเดินธุดงค์ไปในสถานที่ต่างๆ และไปศึกษาธรรมะจากพระอุบาลีคุณูปาจารย์ จันสิริชันโท ที่วัดบรมนิเวศราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร จนกระทั่งเมื่อพ.ศ. 2458 กลับมาจำพรรษาที่วัดบุรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นเวลา1 พรรษา และติดตามหลวงปู่เสา กันตสีโล ไปธุดงค์จำพรรษาที่วัดภูผากูด อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร จากนั้นท่านได้ธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ ในภาคอีสานและภาคเหนือ ในพ.ศ. 2478 ท่านบำเพ็ญภาวนาและเข้าถึงธรรมะที่ถ้ำดอกคำ ตำบลน้ำแพร่ จังหวัดเชียงใหม่ และได้พูดกับหลวงปู่ขาวอนาลโยว่า ผมหมดงานที่จะทำแล้ว ก็อยู่สารกระบุงตะกร้า พอช่วยเหลือท่านและลูกศิษย์ลูกหาได้บ้างเท่านั้น ต่อมาพระธรรมเจดีย์ จูมพันธุโล เจ้าอาวาสวัดโพธิสมพร จังหวัดอุดรธานี นิมนต์ท่านให้กลับภาคอีสาน ท่านจึงโดยสารรถไฟจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพ จากนั้นได้ธุดงค์ไปพำนักที่วัดป่าสาลวัน จังหวัดนครราชสีมา และจำพรรษาที่วัดป่าโนนนิเวศ จังหวัดอุดรธานี ตลอดจนที่วัดต่างๆ จังหวัดสกลนคร ตั้งแต่พ.ศ. 2488 ถึง 2492 ท่านเดินทางไปจำพรรษาที่วัดป่าบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นที่สปายะ เหมาะแก่การเผยแผ่พุทธธรรม และทุ่มเทสอนลูกศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย นับเป็นสถานที่ที่ท่านจำพรรษานานที่สุด เมื่อพ.ศ. 2492 หลวงปู่มั่นภูริทัตโต อาพาธหนัก และมรณภาพเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2492 ณ วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร และศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันจัดงานประชุมเพลิง ณ วัดป่าสุทธาวาส เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2493 สิริรวมอายุ 79 ปี 56 พรรษา